อย่างเด็กทารกเกิดมาจากท้องแม่ มันไม่ได้ฉลาดมาแต่ในท้องเลยมันไม่รู้เรื่องวิมุตติเรื่อง อะไรมาแต่ในท้องเลย มันไม่มีวิชามาเลย ทีนี้พอมันมาเกิดมาแล้วมันได้สัมผัสกันเข้ากับโลกนี้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ อะไรอร่อยอร่อยถูกใจมันก็รักก็ยินดีมันก็โง่โง่ยินดี อะไรไม่อร่อยไม่น่ารักไม่น่าพอใจมันก็โกรธเกลียดมันก็โง่ไปโกรธไปเกลียด นี่อวิชชาธาตุมันตั้งต้นแล้ว เพราะวิชชาธาตุไม่ได้กำกับมาในจิตใจนั้น อวิชชาธาตุก็ครอบงำแล้วก็บันดาลให้เป็นไป ชีวิตนี้จึงมีความทุกข์ เพราะตามธรรมชาติไม่ใส่วิชชาธาตุมาให้ด้วยเสร็จ ปล่อยให้ว่างอยู่แล้วก็เกิดอวิชชาธาตุเข้ามาแทน เด็กๆทารกนั่นก็เติบโตขึ้นมาด้วยอวิชชา รักในสิ่งที่น่ารักโกรธในสิ่งที่น่าโกรธเกลียดในสิ่งที่น่าเกลียดกลัวในสิ่งที่น่ากลัวเพิ่มขึ้นทุกที มันไม่สามารถจะเป็นปกติ เป็นกลางอยู่ได้ แล้วก็มากออกไปหลายอย่างหลายประการหลายอย่าง มันก็ต้องเป็นทุกข์มากมายหลายอย่างหลายประการ ข้อนี้สรุปรวมความว่าเพราะว่า ชีวิตมันไม่ได้มีวิชาธาตุติดมาด้วย มันเปิดว่างอยู่อวิชชาธาตุมันก็ครอบงำ เติบโตขึ้นมาด้วยอวิชชา ก็เป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตา อวิชชาเกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิด นามรูปนามรูปให้เกิดอายตนะอายตนะให้เกิดผัสสะผัสสะให้เกิด เวทนาให้เกิดตัณหาให้เกิดอุปาทานให้เกิดภพให้เกิดชาติและให้เกิดทุกข์ นานาประการ นี่เพราะว่ามันปล่อยให้เป็นโอกาสแก่อวิชชาธาตุเพราะไม่มีวิชาธาตุ ทางออกของมันก็คือรีบสร้างสรรค์วิชาธาตุให้ปรากฏขึ้นในจิตใจนี่ ให้สิงสถิตอยู่ในจิตใจคือปัญญานั่นแหละ พอกพูน ส่งเสริมอบรมให้มากให้เป็นปัญญาที่มาก ให้สะดวกแก่สติที่จะระลึกถึงปัญญาเอามาใช้ให้ทันแก่เหตุการณ์ มันก็จะดับทุกข์ได้เดี๋ยวนี้มันยังไม่เป็นอย่างนั้นดังนั้นเราจึงต้องเป็นทุกข์เพราะว่าชีวิต ให้โอกาสแก่อวิชชาเข้าไปยึดครอง